สวัสดีค่ะทุกคนช่วงที่ผ่านมาค่ะเนมได้รับคำถามมาจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องๆหนูๆหลายท่านเลยนะคะเกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัยการใช้งานโทรศัพท์มือถือรวมไปถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตของน้องๆค่ะในวันนี้นะคะเนมก็เลยรวบรวม trick การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ Android มาฝากกันค่ะมากันที่วิธีแรกนะคะในส่วนของการจำกัดการเข้าถึงแอปพลิเคชันของน้องๆหนูๆกันค่ะใครที่ใช้ iPhone อยู่นะคะเข้าไปที่เมนูของการตั้งค่านะคะแล้วเลื่อนหาค่ะคำว่าเวลาหน้าจอหลังจากนั้นค่ะกดเข้าไปในส่วนของการจำกัดการใช้แอปนะคะแบบที่ปรากฏบนหน้าจอด้านข้างนี้เลยนะคะแล้วก็เพิ่มการจำกัดค่ะหลังจากนั้นค่ะเราจะเห็นแอปพลิเคชันมากมายเลยนะคะที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะแล้วเราก็คลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะจำกัดนะคะในส่วนนี้ค่ะถ้าเนมต้องการจะจำกัดในส่วนของ YouTube นะคะก็เลือกเป็นแอปพลิเคชัน YouTube นะคะแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะตรงนี้นะคะจะมีเวลานะคะให้เรากดเลือกเลยนะคะว่าเราจะให้น้องๆเนี่ยดู YouTube หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงนะคะในส่วนนี้เราลองเลือกเป็นหนึ่งชั่วโมงดูนะคะแล้วก็ถ้าวันเสาร์เนี่ยเราอยากเพิ่มเวลานะคะให้กับน้องๆเนี่ยก็สามารถตั้งรายวันด้วยนะคะ อ่าไปที่สองชั่วโมงก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสามชั่วโมงก็สามารถกำหนดได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะสามารถจำกัดเวลาการดู YouTube ของน้องๆได้แล้วนะคะดังเช่นหน้าจอนี้เลยค่ะ มากันที่ฝั่ง Android กันบ้างนะคะสำหรับการจำกัดเวลาการใช้งานแอปพลิเคชันของน้องๆค่ะไปที่เมนูการตั้งค่านะคะแล้วเราก็เลื่อนหาค่ะคำว่า Lifestyle Digital และการควบคุมโดยผู้ปกครองนะคะแล้วเราก็เลือกไปที่เมนูการจำกัดการใช้แอปนะคะก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆค่ะปรากฏแบบนี้เลยนะคะส่วนวันนี้ค่ะเนมจะเลือกเป็น YouTube นะคะเพื่อทดลองการจำกัดการใช้ดูค่ะ นี่นะคะมาที่ YouTube ได้เลยแล้วก็กดสัญลักษณ์ด้านหลังนะคะ จะมีเวลาขึ้นให้เรากำหนดค่ะวันนี้เดี๋ยวขอทดลองเลือกเป็นห้านาทีดูก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกคำว่าตกลงค่ะ จากที่เราได้ตั้งเวลาไว้ห้านาทีนะคะตอนนี้ครบห้านาทีแล้วนะคะแอปพลิเคชันนะคะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะขึ้นคำว่าแอปหยุดชั่วคราวค่ะแล้วก็จะบอกเรานะคะว่าเราสามารถเริ่มใช้ได้อีกในวันพรุ่งนี้เท่านั้นค่ะและมาในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งค่ะของการป้องกันการลบการโหลดการห้ามเติมเกมของน้องๆหนูๆนะคะวิธีการง่ายๆเลยค่ะสำหรับชาว iPhone ของเรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะแล้วเลื่อนลงไปนะคะที่เวลาหน้าจอหลังจากนั้นค่ะเราไปหาเมนูคำสั่งที่มีชื่อว่าจำกัดเนื้อหาและความเป็นส่วนตัวนะคะหลังจากนั้นค่ะเปิดให้เป็นสีเขียวนะคะแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เลือกเข้าไปที่เมนูที่มีชื่อว่าสินค้าที่ซื้อใน iTunes และ App Store นะคะแล้วเราก็กดคำว่าต้องใส่เสมอนะคะในที่นี้ก็คือรหัสผ่านนั่นเองค่ะไม่ว่าน้องๆนะคะจะซื้อหรือว่าจะโหลดนะคะต้องมีรหัสผ่านก่อนค่ะแล้วก็ด้านบนนะคะที่มีคำว่าติดตั้งลบแอปแล้วก็การซื้อภายในแอปนะคะตรงนี้ค่ะให้ติ๊กไม่อนุญาตทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลย ตึงเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะจำกัดนะคะ การซื้อการลบการโหลดของน้องๆได้แล้วค่ะ มากันที่ฟากของ Android กันบ้างนะคะสำหรับการป้องกันการดาวน์โหลดแอปค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปใน Play Store นะคะ แล้วเราก็ไปที่มุมขวาค่ะ จะมีรูปโปรไฟล์ของท่านอยู่ แล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ ที่เมนูของการตั้งค่าค่ะ แล้วก็ไปที่การยืนยันการซื้อนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราจะต้องเปิดการยืนยันด้วยข้อมูลลายนิ้วมือหรือว่าใบหน้านะคะ แทนการใช้รหัสผ่านค่ะ ตรงนี้นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถสแกนลายนิ้วมือของท่านเอาไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะตึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดการยืนยันด้วยใบหน้าหรือลายนิ้วมือแทนการใช้รหัสผ่าน ซึ่งเมื่อน้องๆนะคะ จะซื้อเกมหรือว่าจะทำการซื้อแอปพลิเคชันนะคะ ก็ต้องผ่านการยืนยันโดยผู้ปกครองก่อนค่ะ นอกจากนี้ค่ะ Android ยังมีการตั้งค่าการควบคุมโดยผู้ปกครองด้วยนะคะ เราเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาคำว่าครอบครัวนะคะ เพื่อที่เราจะมาเปิดการควบคุมโดยผู้ปกครองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ผู้ปกครองจะต้องทำการใส่พินจำนวนสี่หลักด้วยกันค่ะ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเลื่อนมาที่คำว่าแอปและเกมนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ จะมีการกำหนดช่วงอายุนะคะ ให้เหมาะสมกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ ในที่นี้วันนี้นะคะ เนมจะขออนุญาตทดลองเป็นประเภท เจ็ด ขวบนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าบันทึกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดาวน์โหลดแอปดูกันนะคะ ว่าจะสามารถดาวน์โหลดได้ไหมนะคะ อย่างแอปนี้ค่ะมีการกำหนดไว้นะคะ ว่าใช้งานได้สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ขวบขึ้นไปนะคะ นี่เลยค่ะ แอปก็จะขึ้นนะคะ ว่าการควบคุมโดยผู้ปกครองจำกัดค่ะ ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะคะ ทั้งนี้นะคะ ระหว่างที่น้องๆ ใช้งานโทรศัพท์มือถือโหลดแอปพลิเคชันหรือว่าเล่นเกมต่างๆนะคะ ผู้ปกครองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราไม่ใช่การจำกัดสิทธิ์ของน้องๆค่ะ แต่เป็นการช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้งานให้กับน้องๆนะคะ ทั้งนี้ผู้ปกครองค่ะก็ต้องพูดคุยกับน้องๆด้วยเหตุและผล ชี้ให้เห็นข้อดีและข้อเสียของการใช้งานโทรศัพท์มือถือนะคะ รวมไปถึงการใช้โลกออนไลน์อย่างเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ